เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2559 ที่หอประชุมอาคารอเนกประสงค์ วิทยาลัยเทคโนโลยีสันตพลอุดรธานี นายชยากร ฤกษ์นิมิต ผู้รับใบอนุญาต วิทยาลัยเทคโนโลยีสันตพลอุดรธานี เป็นประธานพิธีไหว้ครู ประจำปีการศึกษา 2559 ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงเปิดภาคเรียนใหม่ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้แสดงความรักความกตัญญูต่อครูอาจารย์ และสืบสานประเพณีอันดีงาม โดยตัวแทนนักเรียนนักศึกษาทั้งระดับชั้นปวช และปวส ได้นำพานดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ครู การกล่าวคำสรรเสริญพระคุณครู ร้องเพลงเทิดพระคุณครู และกล่าวคำปฏิญาณตน
ชื่นชมในสิ่งที่คุณได้ทำ ไม่เฉพาะแค่ในหน้าที่
Teacher is definitely one of the most important careers.
จากนั้นได้มีพิธีมอบรางวัลให้แก่อาจารย์และนักศึกษา โดยนายชยากรผู้รับใบอนุญาต มอบเกียรติบัตรแก่ครูผู้ทำคุณประโยชน์ทางการศึกษา มอบทุนให้นักเรียนนักศึกษาจำนวน 614 ทุน เป็นเงินรวม 2,823,900 บาท นางสิริพร ฤกษ์นิมิต ผู้จัดการ มอบรางวัลให้แก่ครูที่ปรึกษาดีเด่น ครูผู้สอนดีเด่น ระดับปวช ปวส และการแนะนำคณะกรรมการนักเรียนนักศึกษา นายชยากรได้กล่าวแสดงความยินดีพร้อมให้โอวาทว่า ครูมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาประเทศ เป็นผู้ที่ต้องพัฒนาคนให้มีคุณภาพ โดยให้ความรู้และฝึกฝนให้ใช้เหตุผลที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ สติปัญญา ความสามารถที่สำคัญคือคุณธรรมความดี ส่วนศิษย์ก็มีหน้าที่ในการศึกษาเรียนรู้อย่างตั้งใจ ให้เกิดสติปัญญา ช่วยกันพัฒนาสังคม ให้มีความสุขความเจริญ ดังนั้นขอให้ทั้งครูและศิษย์ทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อให้การเรียนการสอนบรรลุเป้าหมาย คือการพัฒนาคน ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญที่มีประสิทธิภาพของชาติต่อไป นอกจากนี้ทางวิทยาลัยยังได้จัดกิจกรรมรับน้องใหม่ มีพิธีบายศรีสู่ขวัญ โดยคณาจารย์ผูกข้อมือให้นักศึกษาใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคล และแยกกลุ่มรับขวัญน้องตามสาขาวิชา ประกอบด้วย ภาควิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างยนต์ การบัญชี การตลาด คอมพิวเตอร์ธุรกิจ และเทคโนโลยีสารสนเทศ ส่วนในช่วงบ่ายมีการรับประทานอาหารร่วมกัน การแสดงนาฏศิลป์วิทยาลัย การแสดงบนเวทีของนักศึกษาแต่ละสาขาวิชา และปิดท้ายด้วยวงดนตรี ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความประทับใจ
สวัสดีครับผมในนามของผู้บริหารและตัวแทนของคณะครู อาจารย์วิทยาลัยเทคโนโลยีสันตพลจังหวัดอุดรธานี เรามีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสันตพลได้มีกิจกรรมวันไหว้ครูซึ่งถือว่าเป็นกระบวนการที่สำคัญ ในการเริ่มต้นของทุกปีการศึกษา ที่จะส่งเสริมและพัฒนาให้เด็กได้รู้ถึงประเพณีของไทยก่อนที่เรียนหนังสือต้องมีพิธีการเพื่อส่งเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้ กับตัวนักศึกษาและคณะคุณครูอาจารย์ โดยในกิจกรรมวันนี้เรามีพิธีไหว้ครู และการมอบรางวัลคุณครูดีเด่นคุณครูที่ปรึกษาดีเด่น ตลอดจนคณะกรรมการนักศึกษาชุดปัจจุบันที่เริ่มดำเนินงานในวันนี้เป็นต้นไป รวมถึงกิจกรรมการต้อนรับน้องใหม่ซึ่งเราใช้ขนบธรรมเนียมประเพณีในการส่งเสริมความเข้าใจอันดี นะครับในการพัฒนาตัวเด็กให้รู้จักการทำงานเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะรู้จักความเป็นพี่เป็นน้องซึ่งจะส่งเสริมและพัฒนาการให้เด็กได้ก้าวไปสู่โลกอีกแบบหนึ่งนอกเหนือจากโลกการเรียนรู้ในห้องเรียนซึ่งในอนาคตซึ่งเอาไปใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพทางวิทยาลัยเทคโนโลยีสันตพลจึงเห็นความสำคัญในสิ่งเหล่านี้จึงได้จัดกิจกรรมเหล่านี้ขึ้นในวันไหว้ครูวันนี้ครับ